คุณภาพมาตรฐานที่เหนือราคาทีมงานไพโรจน์ซาวด์
Feel the power of New Age Lights and Sound of Miagao Iloilo.
Abaw! Puwerte!
D J Pilot.
Battle Mix. Activated.
บริการเครื่องไฟขยายเสียงในงานพิธีต่างๆ งานบุญงานบวช งานแต่งทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานมงคล งานอวมงคล งานวัดงานประจำปี งานประเพณีทั่วไป มีงานครั้งใดเรียกใช้บริการทีมงานไพโรจน์ซาวด์ระบบเสียงมาตรฐานที่ให้พลังเสียงหนักแน่นดังไกลด้วยระบบเสียงของ Power Vortex นอกจากนี้ยังมีบริการเครื่องปั่นไฟไฟประดับด้วยระบบแสงสีที่ทันสมัยสวยงามอลังการตระการตาด้วยทีมงานมืออาชีพราคาเป็นกันเองทีมงานไพโรจน์ซาวด์สำนักงานตั้งอยู่บ้านหนองไผ่ล้อมตำบลหนองใหญ่ดาอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีสนใจติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม แปด สี่ หก สอง และ ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง ห้า สาม นึกถึงเครื่องไฟขยายเสียงที่คุณภาพมาตรฐานต้องทีมงานไพโรจน์ซาวด์ชื่อนี้เท่านั้นเท่านั้น